หลังจากนั้นเมื่อเสนาหลิงปรากฏตัวอ๋องฐานก็รู้แล้วว่าตัวเองจนมุม เขาจึงเริ่มพูดว่าแผ่นดินนี้มันควรเป็นของเขา เขาเคยมีอำนาจตั้งแต่ฮ่องเต้ยังเป็นเด็กอมมืออยู่เลย และฮ่องเต้ก็จับอ๋องฐานเข้าคุกโทษฐานกบฏ เพราะว่าหลักฐานทางพยานและวัตถุมันแน่นหนาขนาดนี้ ส่วนเสนาหลิงก็ได้มาขอบคุณพระเอกที่มาช่วยชีวิตเขาไว้ เขาที่เคยเป็นศัตรูกับพระเอกมาตลอด เคยเข้าเรียนพร้อมกัน รับราชการพร้อมกัน ตอนนี้เขาขอฝากฝังให้พระเอกดำเนินรอยตามขุนนางที่ดี เพราะว่าเขาเองคงทำไม่ได้แล้ว ส่วนฮ่องเต้ได้มาหานางเอก นางเอกก็รู้ดีเลยว่าหน้าที่ต่อไปของนางคืออะไร เพราะว่าฮ่องเต้ได้บอกว่าเขากำลังจะแต่งตั้งพระเอกให้ได้กลายเป็นรองอัครมหาเสนาบดี นางเอกรู้ตัวดีว่าหากนางยังคงดื้อดึงอยู่กับพระเอก ฐานะของนางหรือแม้แต่ข่าวที่นางสวมรอยเน่ซางอุ๋ยก็จะทำให้พระเอกตกต่ำ นางเข้าใจ นางจึงขอทูลลาตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะต้องจำใจจาก แต่ว่านางก็ต้องตัดใจ ทางด้านชิงอวิน นางเพิ่งมารู้ความจริงว่าคนที่แม่ทัพเถารักมาตลอดนั่นก็คือเนี่ยซางอุ๋ยพี่สาวของนางเอง แม่ทัพเถาเองก็ไม่คิดจะปกปิดอะไรแล้ว เขาได้กล่าวโทษว่านางเอกเป็นคนทำให้เนี่ยซางอุ๋ยตาย แล้วนางก็มาสวมรอยอยู่แบบมีความสุขกับพระเอกในฐานะฮูหยินตาตั้งระดับ2ในขณะที่เนี่ยซางอุ๋ยจะต้องทนทุกข์ทรมาน ชิงอินเลยรู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็น เพราะว่าที่แท้แล้วแม่ทัพเถาไม่เคยรักนางเลยสักครั้ง นางอยากจะฆ่าเขาอยากจะแก้แค้นเขา แต่ว่าก็ทำไม่ลง เพราะว่านางได้เป็นหูหยินของเขาไปแล้ว ต่อมาแม่ทัพเถาก็ได้มาตามล้างแค้นนางเอกถึงในคุก เขามาอ้างว่าฮ่องเต้ต้องการเรียกตัวนางเข้าสอบสวน แต่ว่าเอกรู้ดีว่าไม่ใช่ เพราะว่าฮ่องเต้เพิ่งจะมาหานาง แล้วก็อนุญาตให้ปล่อยตัวนางได้แล้ว ซึ่งแม่ทัพเถาเองก็ไม่ฟัง ตอนนี้เขาได้ชิงตัวนางเอกไปที่ที่แห่งหนึ่งกับเขา นางเอกจึงได้ทิ้งลูกปัดสีแดงไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ตามทาง ส่วนพระเอกเมื่อรู้ว่านางเอกถูกจับตัวไปเขาจึงรีบตามหา และเขาก็เจอลูกปัดสีแดงของนางเอก เขาจึงรู้ว่าแม่ทัพเถานำตัวนางเอกไปไว้ที่ไหน และที่นี่ก็คือหน้าผาสูงชัน แม่ทัพเถาเอาแต่รื้อฟื้นถึงอดีต เขาเจ็บปวดมากที่เนี่ยซางอุ๋ยตาย เขาจึงอยากให้นางเอกได้รับชะตากรรมแบบเดียวกับเนี่ยซางอุ๋ย นั่นคือการกระโดดหน้าผา ณ ตอนนั้นพระเอกได้เข้ามาช่วยไว้ แต่ว่าก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าแม่ทัพเถาได้ผลักนางเอกตกลงหน้าผาไปพร้อมกับตัวเขา พระเอกก็กระโดดตามไปแบบไม่คิดชีวิต แต่ว่ากุ้ยไปได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ช่วงเวลาที่นางเอกตกลงมา นางก็คิดว่าดีเหมือนกันที่นางได้ตกลงมาตรงนี้ หลังจากนั้นพระเอกก็เอาแต่ตามหาร่างของนางเอก แต่ว่าตามเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แม่นางสุยกับ Khun Nuchie ก็เริ่มเป็นห่วงเหมือนกัน และแล้วนางเอกที่สลบไปก็เพิ่งฟื้น โชคดีที่นางได้เข้ามาติดฝั่ง แต่ว่าโชคร้ายแม่ทัพเถาได้สิ้นใจไปแล้ว และนี่มันก็เนิ่นนานมาแล้วที่ไม่มีใครหาร่างของนางเอกเจอ นางอยากจะวิ่งกลับไปหาพระเอก ขอให้ได้เจอหน้าเขาครั้งสุดท้ายก็ยังดี แต่ว่าไม่ทันแล้ว เพราะว่าฮ่องเต้มีคำสั่งให้พระเอกกลับเมืองหลวงทันที เพื่อรับตำแหน่งรองอัครมหาเสนาบดี พระเอกเองก็อาลัยอาวรณ์กับสถานที่แห่งนี้ที่มันเป็นบ่อเกิดความรักของพวกเขาทั้งสองคน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก หากวันนั้นเขาช่วยนางเอกไว้ได้ทัน มันคงไม่เป็นแบบนี้ ตอนนี้เขาเอาแต่โทษตัวเอง ส่วนนางเอกที่วิ่งมาไม่ทัน นางก็อาลัยอาวรณ์กับที่นี่เหมือนกัน เพราะว่าความทรงจำดีๆระหว่างเขากับนางมันเริ่มที่ตรงนี้ ลูกปัดสีแดงสีฟ้า หลันจูหงจูคงไม่มีอีกแล้ว ต่อมานางเอกก็ได้ตัดสินใจไปบอกลาจี้หมิง นางอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการหากิจการของตัวเองทำ จี้หมิงก็ถามว่านางไม่กลับไปหาพระเอกหรอ นางเอกก็บอกว่านางไม่อยากเป็นตัวถ่วงของเขา นางรู้ดีว่าฐานะของนางอาจเป็นอุปสรรคในการทำงานของเขาแน่ๆ ดังนั้นนางจึงขอเลือกเดินทางนี้ดีกว่า ร้านค้าของนางที่นี่นางจะขอยกให้แม่นางสุย ส่วนนางจะขอเดินทางตอนนี้เลย ตอนนี้ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง กุ้ยไปได้เขียนจดหมายหาพระเอกที่เมืองหลวงว่าตลาดทะเลสงบสุข ร้านค้าของแม่นางสุยก็ขายดิบขายดี แต่ว่าเขายังคงตามหานางเอกไม่พบ พระเอกเองก็ยังคงตามหานางเอกอยู่ตลอด ต่อให้เวลาผ่านไปนานแสนนาน แต่ว่าเขาก็ยังคงคิดว่าจะมีความหวัง ตอนนี้เขาเอาแต่นั่งมองสร้อยลูกปัดสีฟ้าสีแดงคู่กัน มองดวงดาวดวงเดียวกันกับนางเอก แต่ว่าต่างคนต่างไม่รู้เลยว่าจะได้เจอกันอีกไหม และแล้ว1 ปีต่อมา พระเอกได้รับข่าวว่าที่ตลาดทะเลเกิดมีภัยพิบัติ พระเอกที่คิดว่าที่แห่งนั้นที่เขาเคยพัฒนาจนอุดมสมบูรณ์กับนางเอก ตอนนี้มันกำลังจะเกิดภัย เขาจึงต้องรีบเข้ามาช่วย และเมื่อมาถึงที่นี่ ความทรงจำของเขามันก็ยังคงอยู่ มันยังอยู่ในใจของเขาเสมอมา เขาคิดว่านางเอกยังคงอยู่ที่ร้านแห่งนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ที่แห่งนี้มีแต่กุ้ยไปกับแม่นางสุยเท่านั้น และพอพบเจอหน้ากัน พวกเขาก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าตอนนี้ตลาดทะเลขาดแคลนเสบียงอาหารเป็นอย่างมาก อาหลางเองก็ได้เข้ามาช่วยเหมือนกัน และแม่นางสุยก็คิดออกว่า ก่อนหน้านี้นางได้รับจดหมายว่ามีพ่อค้าตระกูลหมาคนหนึ่ง ชื่อหมาหงจู เท่าแก่คนนี้เขายินดีส่งเสบียงอาหารมาช่วยพวกเรา พระเอกได้ฟังชื่อนั้นก็รู้สึกคุ้นๆ มันดูใกล้เคียงกับชื่อหงจูของนางเอกเป็นอย่างมาก และเถ้าแก่หมาหงจูคนนี้ก็คือนางเอก นางได้เดินทางมาที่ตลาดทะเล เพราะว่าได้รับข่าวว่าที่นี่มีภัย นางจึงรีบเข้ามาช่วย แต่ว่าระหว่างทางนางกลับโดนโจรภูเขาดักปล้น พระเอกที่รู้ข่าวเข้าก็ได้รีบเข้ามาช่วย ณ ตอนนั้นเขาขอให้เถ้าแก่หมาปรากฏตัว แต่ว่าเถ้าแก่ก็ยังไม่ยอมออกมาสักที พระเอกก็คอยลุ้นอยู่ว่าจะใช่นางเอกไหม แต่พอมีคนเปิดรถออกมากลับกลายเป็นลูกน้องของเถ้าแก่หมา เพราะว่าเถ้าแก่หมารู้ตัวดีว่านางอาจถูกโจรภูเขาดักโจมตี นางจึงลอบขนเสบียงไปทางอื่นแล้ว พระเอกเองก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ว่าหลังจากนั้นช่วงเวลาที่พระเอกกำลังแจกจ่ายเสบียงอาหาร ณ ตอนนั้นเถ้าแก่หมาก็ปรากฏตัว และพระเอกก็รู้เลยว่าคือนาง ในที่สุดพระเอกกับนางเอกก็เจอหน้ากันสักที ตอนนี้ทั้งเขาและเธอต่างก็ได้มานั่งคุยกันถึงเรื่องราวในอดีต ว่าตอนนั้นน่ะนางเอกเพิ่งฟื้นขึ้นมา นางก็รีบวิ่งไปหาพระเอกที่ว่าการอำเภอ แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้ว ตอนนี้นางได้ไปบุกเบิกการค้าจนสำเร็จ ทุกอย่างล้วนคุ้มค่า พระเอกเขาก็ได้จับสร้อยลูกปัดสีฟ้าสีแดงขึ้นมา นางเอกเองก็มีเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่พวกเขาไม่เคยลืมกัน ในเมืองหลวง ฮ่องเต้ได้รับข่าวว่ามีเถ้าแก่หมาหงจูได้ไปช่วยชาวบ้านที่ตลาดทะเล ซึ่งกงกงได้มาเฉลยว่าเถ้าแก่คนนี้จริงๆแล้วคือจี้ม่านางเอกนั่นเอง และฮ่องเต้ก็รู้ว่าพระเอกเขาก็เดินทางไปที่ตลาดทะเลเหมือนกัน เขาจึงคิดแผนการบางอย่างออกมาได้ จากนั้นเขาจึงเรียกตัวพระเอกเข้าพบ แล้วก็บังคับให้พระเอกแต่งงาน นี่มันก็ผ่านมาตั้ง1 ปีแล้ว พระเอกเองไม่เคยมีใครเข้ามาดูแล ดังนั้นเขาได้เจอหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมที่เหมาะสม ฮ่องเต้จึงแต่งตั้งให้นางเป็นคุณหนูเต๋อหุ้ย แล้วก็ให้แต่งงานกับพระเอกซะ แต่ว่าพระเอกกลับปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาอยู่ตัวคนเดียวได้ ไม่ต้องการให้ใครมาดูแล และต่อให้คุณหนูท่านนี้จะดีแค่ไหน แต่ว่าก็คงเทียบไม่ได้กับจี้ม่าน ฮูหยินคนเก่าของเขา ดังนั้นแล้วเขาไม่เต็มใจแต่งงานกับคนอื่นเด็ดขาด ซึ่งฮ่องเต้ได้ฟังแล้วก็ไม่สบอารมณ์ เขาจึงสั่งให้พระเอกกลับจวนไปรองานแต่ง และห้ามออกไปไหนอีก ซึ่งในจวนพระเอกก็เอาแต่นั่งเศร้าที่ต้องโดนบังคับให้แต่งงาน เขาเจอนางเอกแล้วแท้ๆ แต่ทำไมพวกเขาจึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ ณ ตอนนั้นแม่นางสุย กุ้ยไปแต่เท้าฉิน กับ Khun Nuchie ที่อุ้มท้องโต ก็ได้เข้ามาหาเขา และได้มาร่วมยินดีกับงานแต่งของพระเอก เพราะว่าที่แท้แล้ว นางเอกคือคุณหนูเต๋อหุ้ยที่ฮ่องเต้แต่งตั้งในวันนั้น ซึ่งในวันนั้นน่ะนางเอกก็ได้อยู่ที่ท้องพระโรงด้วย นางได้ยินหมดทุกคำที่พระเอกพูด ในวันนี้ฮ่องเต้รู้ว่าพระเอกกับนางเอกรักกันลึกซึ้ง แม้กระทั่งราชโองการพระเอกก็ยังกล้าขัด ฮ่องเต้จึงขอไม่ขัดขวาง และได้จัดงานแต่งงานให้กับพวกเขาทั้งสองคน ตอนนี้นางเอกมีตำแหน่งใหม่ในฐานะคุณหนูเต๋อหุ้ย ส่วนพระเอกก็ได้เป็นรองอัครมหาเสนาบดีที่จะมีนางเอกคอยสนับสนุน ตอนนี้ทั้งสองคนต่างก็ดีใจที่ในที่สุดคำสัญญาที่พวกเขาเคยให้ไว้มันเป็นจริงแล้ว พระเอกกับนางเอกจะรักกันไปตลอดชาติ และจะไม่มีวันพลัดพรากจากกันไปไหนอีก และแล้วเรื่องราวมันก็จบแบบบริบูรณ์ จบแบบ happy ending เลยค่ะ